ส่องค่าตัวน้องมายู ลูกสาวของหนุ่มกรรชัยและเมย์ ปทิดา หลังรับละครเรื่องแรก เผยค่าตัวน้องมายู ลูกสาวของหนุ่มกรรชัยและเมย์ ปทิดา หลังตัดสินใจรับเล่นละครเรื่องแรก รับรองเซอร์ไพรส์แน่ เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับลูกสาวคนเดียวของพ่อหนุ่มกรรชัยและเมย์ ปทิดา ที่ล่าสุดเรียกว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้นจริงๆ โดยงานนี้น้องมายูได้เล่นละครเป็นครั้งแรก มารับบทน้ำใสเป็นตัวละครลับ ที่จะมาเซอร์ไพรส์ในละคร ก็ได้เข้าฉากกับพี่ๆนักแสดง ซึ่งการเข้าฉากเล่นละครเป็นครั้งแรก ก็ทำได้ดีมากๆ ไม่เสียชื่อพ่อหนุ่มและแม่เมย์แต่คนที่ลุ้นมากเป็นพิเศษก็คือแม่เมย์ควบตำแหน่งทั้งคุณแม่และผู้จัดละคร แม่เมย์ยอมรับว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะมายูเป็นคนบอกเองว่าอยากเล่นละคร พอเรื่องนี้กำลังหานักแสดงเด็กเข้าฉาก น้องมายูเคยพูดว่าละครที่แม่เมย์ทำจริงๆแล้วหนูก็อยากเล่นนะ พอมีบทนี้มายูก็บอกจะเล่นก็เซอร์ไพรส์เพราะปกติมายูไม่ค่อยสนใจเรื่องการแสดงหรือว่าโชว์หรือทำอะไรเลยงานติดต่อมาก็ไม่ค่อยรับ แต่อันนี้อยู่ดีๆเขาก็บอกว่าอยากแสดง แม่ก็ดีใจ ส่วนค่าตัวการแสดง น้องมายูบอกไม่รับ แต่ขอเป็นทริปเที่ยวฮอกไกโดแทนนั่นเอง